GraphTechnic Academy จากเว็บไซต์ graphtechnic ดอท คอม วันนี้จะมาสอนเรื่องการ ใช้กราฟเทคนิคใน การช่วยดูแนวโน้ม แนวโน้มเป็นสิ่งสำคัญมากในการเทรด ในการเทรดเนี่ย เราควรที่จะเทรดไปพร้อมกับแนวโน้ม ครับ หลักการที่ เราใช้สอนเนี่ยก็คือ เป็น trend following นะครับ เทรด setup ของเรา จะ พ้องไปกับแนวโน้มหลัก เพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะชนะในการเทรดแต่ละครั้ง นะฮะ ในแนวโน้มเนี่ย ในทฤษฎีของ การเทรดหุ้นเนี่ยมีไบเบิลอยู่อันหนึ่งของการเทรดหุ้นเลย เรียกว่า Dow Theory นะครับ ใน YouTube เนี่ย คงยังไม่พูดถึง Dow Theory นี้นะครับ อยากให้ลองไปศึกษาอ่านดู มันจะเป็น เบสิกเลยของการเทรดหุ้นแนวเทคนิค นะครับ แต่หลักๆอยากให้ เชื่อไว้ก่อนว่าให้เราเทรดตามแนวโน้ม ในวิดีโอนี้จะบอกว่า เรา จะ แยกแยะ บ่งชี้แนวโน้มได้อย่างไรนะครับ ง่ายๆเลย นะครับ แนวโน้มก็ มันก็มี สองอย่างนะครับ ก็มี up trend นะครับ ก็คือขึ้น แล้วก็ down trend นะครับลง แล้วก็ ไม่มี trend no trend หรือว่า sideway นะครับ หรือ consolidation เคยได้ยินไหมครับว่าไปด้านข้าง แค่นี้จริงๆครับ แนวโน้มมีสองอย่างแล้วก็ สิ่งที่ตรงข้ามกับมันคือความไม่มีแนวโน้ม นะครับ หลักการดูผมอยากให้ดู time frame day ขึ้นไป จนถึง time frame week นะเพื่อที่ให้เห็นแนวโน้มได้ชัด เราอาจใช้ line chart เพื่อเห็นแนวโน้มได้ง่ายๆนะครับ time frame อย่าลงไปดูลึก ลงไปดูลึกแค่ไหน เช่นไปดู time frame หนึ่งชั่วโมง เราก็จะเห็นแนวโน้มของระยะสั้นมากนะครับ เราก็จะไม่เห็นแนวโน้มของราคาในระยะยาว ซึ่งอาจจะทำให้เราสับสนในการเทรดได้ บางทีมันเป็นการเขาเรียก correction ของแนวโน้มใหญ่ ซึ่งทำให้เรากลายเป็นคนที่เทรดสวนแนวโน้มได้นะครับ โอเค มาดูง่ายๆก่อน ผมเปิดกราฟ Euro เอ ยู ดี ขึ้นมา จริงๆ แนวโน้มเนี่ย มันก็คือ slope นั่นแหละนะฮะ มันคือ slope รู้จัก slope ใช่ไหม ความชันเหมือนหลังคาบ้านนะเราเห็น slope ไหมในช่วงที่ผมลากเนี่ย มันเป็นแนวโน้มขาลง ชัดเจนใช่ไหมเพราะว่า slope มันลง มันก็ง่ายๆ นี่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย มันมันเห็นอยู่ละ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันเป็นแนวโน้มขาลง ไอ้ขาขึ้นนะฮะ แนวโน้มใหญ่มันขาขึ้นชัวร์ๆนะครับ แต่มันมีการเขาเรียกการ correction การพักฐานนะครับ ที่มันจะเป็นการย่อของราคาที่สวนกับแนวโน้มหลัก ตัวนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้องจับแนวโน้มหลักให้ได้ก่อน แล้วเราดูให้ออกอันไหนเป็นแนวโน้มรองนะครับ วิธีการดูนะครับนี่การดูง่ายๆ ถ้าเกิดเราเปิด line chart กราฟเส้นนะครับ เราก็จะเห็นแนวโน้มได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำนะฮะโอเค คราวนี้แนวโน้มลงแนวโน้มขึ้นเราเห็นละ พวก sideway ดูยังไง พวก sideway เดี๋ยวแถวนี้จะคล้ายๆ sideway เห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็น sideway เป็น consolidation นะครับ เปิดมาเป็นกราฟ candlestick เห็นว่ามันราคามันสวิงเป็น อีกคำหนึ่งเขาเรียก trading range นะครับ เป็นช่วงก็คือมี support and resistance เนี่ย เป็นช่วงนะครับ ราคาก็อยู่เทรดอยู่ในช่วงนี้ไม่ไปไหน จนกว่ามันจะหลุด นะฮะ นี่ก็คล้ายๆแต่จริงๆแล้วเป็น pattern นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะ สอนให้ อันนี้มันจะมี pattern อยู่นะฮะ มันคล้ายๆกับ sideway แต่จริงๆแล้วมันเป็น pattern นะฮะ invert inverted head and shoulder นะ ซึ่งก็ใช้เป็น trade setup ได้อย่างเป็นอย่างดี ครับ ผมชอบมากตัวนี้ โอเค โอเค เราดูแนวโน้มได้ละ ง่ายๆนะฮะ อันนี้ง่ายมาก คราวนี้อีกวิธีหนึ่ง โอเค การดูแนวโน้ม ก็มีวิธีดูนะฮะ หนึ่งก็คือ คือดู slope สอง ดู อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ที่ เราใช้นี่ก็คือ สองร้อย นะฮะ สองร้อย อี เอ็ม เอ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องก็ให้ให้ไปดู วิดีโอที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อี เอ็ม เอ หรือถ้ายังไม่มีวิดีโอนั้นก็กลับ ลองลองไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ อี เอ็ม เอ ก็คือค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ exponential จะเป็นการเฉลี่ยราคาปิด นะฮะ ของ ของจำนวน period นะครับ อันนี้ สองร้อย period นะครับ graph day ก็จะเป็น สองร้อย วัน ครับ ก็ประมาณเป็นค่าเฉลี่ย exponential เนี่ยประมาณ หนึ่ง ปี นะครับ graph day อ่าผมจะเปิด อี เอ็ม เอ สองร้อย โอเค นะครับ จะเห็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ดูง่ายๆเลย พอจะเห็นได้ว่ากราฟ ราคาเนี่ย ถ้าทำราคาอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย มันจะเป็น แนวโน้มขาขึ้น ถ้าราคาเริ่มปรับลงมานะครับ อยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย มันจะเป็นแนวโน้มขาลง เห็นแนวโน้มขาลงไหม ราคาช่วงนี้ เนี่ยเป็นขาลงละ เป็นขาลง แต่ถ้าเราจะ ดู อี เอ็ม เอ สองร้อย ในช่วงที่เป็น sideway หรือ consolidation เนี่ย เห็นว่ามันมันจะ วนเวียนอยู่แถว อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย เห็นไหม ราคาไม่ไปไหน นี่ขาลงชัดเจน เนี่ย ขาลงเห็นเลย บางคนไม่ชอบสองร้อยบางคนใช้ใช้เก้าสิบก็ไม่เป็นไร มันก็ได้คล้ายๆกันหรือว่าใช้ร้อย มันก็จะไวกว่าเส้นร้อยนะ เส้นร้อยมันก็ไวกว่า คือมันใกล้ชิดกับราคา มันมีแนวโน้มที่จะโดนหลอก ได้ง่าย มันจะมีสัญญาณว่ามันเปลี่ยน เทรนด์เนี่ยบ่อยกว่าแค่นั้นเอง แต่หลักๆก็มาดูได้ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย นะฮะ โอเคสุดท้าย การดู identify อี เอ็ม เอ บางคน <laughs> ชอบกราฟยุ่งๆเนี่ย ใครเคยได้ยินอิชิมุกุบ้างอันนี้แหละอิชิมุกุ อิชิมุกุเป็น เขาบอกว่าเป็นเครื่องมือของแม่บ้านญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันง่ายแต่ผมว่ามันกราฟมันยุ่งเหมือนกันแต่ถ้าเข้าใจมันเอามาใช้ในการเทรดก็นะเอามาหากินได้ อย่างเงี้ยอิชิมุกุมันจะมีก้อนเมฆ นะ ถ้าราคาอยู่ใต้ก้อนเมฆเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลง ชัดเจนเลย เมื่อราคาทะลุก้อนเมฆมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้นละ เนี่ย นะแต่ก็มีเขาเรียกว่ามีวิปซอเยอะเป็นฟันเลื่อยเยอะ ขาลงมันจะกลับมาเป็นขาขึ้น ได้หรือเปล่า ไม่รู้ อืม นี่ทะลุกลายเป็นขาลง เป็นแนวโน้มขาลง ก็ ก็ลองใช้ดูได้นะ แต่ผม ไม่ค่อยชอบมันยุ่ง <laughs> อาจจะศึกษาเพิ่มเติมได้แต่ตอนนี้เบสิกเนี่ยก็คือ ดูแนวโน้มให้ออก คราวนี้ แนวโน้มอ่ะมัน มันไม่ใช่เป็นเส้นตรงเนี้ย สมมติเวลามันขึ้นเนี่ย มันขึ้น แล้วมันย่อ ขึ้น มันย่อ ขึ้นมันย่อ ซึ่งอันเนี้ย เป็นลักษณะของ up trend นะ เราจะดูยังไง จุดนี้เป็นจุดแรกเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นะฮะราคาย่อ แต่มันย่อ มาทำจุดต่ำสุดเนี่ย ซึ่งสูงกว่าจุดต่ำสุดเดิม แล้วราคาไปต่อทำ higher high ราคาสูงสุดใหม่สูงกว่าจุดสูงสุดเดิม ไปเรื่อยๆนะฮะ โลใหม่ก็สูงกว่าโลเดิม ไฮใหม่สูงกว่าไฮเดิม อย่างนี้เนี่ย คือการ confirm up trend confirm แนวโน้มขาขึ้น เช่นเดียวกันแนวโน้มขาลง มันมีจุดสูงสุด ลงมาทำจุดต่ำสุด ขึ้นไป แต่มันไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเดิมได้ เขาเรียกว่ามันมาทำ lower high หรือว่า แอล เอช นี้นะแล้วราคาก็ตกลงมาอีกทำ lower low นะก็ต่ำกว่าราคาต่ำสุด เด้งขึ้นไปก็ไม่ถึง high เดิมก็เป็น lower high ไปเรื่อยๆ lower low lower high เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงเป็น down trend อันนี้เทรนจะเปลี่ยนเนี่ยเทรนจะเปลี่ยนอ่ะ มันจะเกิดการพักตัวทำ sideway ก่อนที่เทรนจะเปลี่ยน คือเทรนเนี่ย มันจะมีจากการที่เป็นขาขึ้นนะ แล้วมันเกิดการ consolidate แล้วมันเบรกไปเป็นขาขึ้นต่อนะ มันเป็น continuation pattern ตัวเนี้ยในระหว่างการ sideway เนี่ยเราเราต้องหยุดรอ รอว่ามันจะเลือกข้างจะขึ้นต่อ ถ้าขึ้นต่อมันเป็น continuation pattern ถ้ามันเบรกลง มันก็เป็น reversal การเปลี่ยนเทรนเนี่ย ก็เหมือนกันราคาลงมา มันมีน้อยมากที่ราคาจะเด้งไปเป็นรูปตัว V นะถ้าราคามันลงมา ส่วนใหญ่มันก็ consolidate ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเทรนด์ใหญ่ๆนะมันไม่มีหรอกลงมาแล้วขึ้นไปอย่างนี้ไม่มี มันต้องทำทำ consolidation ก่อน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น chart pattern เคยได้ยินไหมพวก ชาร์ตสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมธง head and shoulder ซึ่งนี้เดี๋ยวสอน มีรายละเอียดเยอะมาก ลองดู head and shoulder ก็ได้ สมมติราคาขึ้นมาทำ higher high higher low นะปรากฏว่าราคาเนี่ยไปทำ high ใหม่ไม่ได้ แล้วราคาก็มาทำ low ใหม่นะเกิดคล้ายๆการเปลี่ยนเทรนตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเรียกมันจะเกิด chart pattern เนี่ยเป็น head and shoulder อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค พูดซะยืดยาวมาดูกราฟจริงกันอืมน่าดูกราฟจริงนะดูแนวโน้มขาลงเนี่ยราคาเนี่ยวิ่งมาทำ lower high แล้วลงมาทำ lower low พยายามจะเด้งกลับขึ้นไปอีกก็เด้งขึ้นไปได้ไม่ถึง high เดิมนะฮะก็ลงมาทำ lower low อีกอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงเห็นไหมครับอืมจะเลเบลให้ดูนะจะได้เห็นชัดจะดูออกไหมฮะเรามาดู sideway sideway ก็ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น sideway วิดีโอนี้ยาวนิดนึงนะขอให้อดทนนิดนึงการดูแนวโน้มถ้าดูเป็นเราจะเทรดไปพร้อมกับแนวโน้มผมขออธิบายสั้นๆเช่นการเทรดในแนวทางของผมในการเทรด price price action นะฮะก็คือการเทรดที่ สมมติเราจะเทรดในการ เทรด reversal pattern สมมุติกราฟเนี่ยมัน เห็นอย่างนี้นะเป็นขาลง ขาลงมาเรื่อยๆ โอเค เป็นขาลงแล้วนะ เราเริ่มเห็นมันขาลงแล้ว แต่ว่า สมมุติเราอยู่ที่ตรงนี้ เราไม่รู้จะเทรดยังไงอะตอนเนี้ย ถ้าถามว่าให้เทรดเลยโดยหลับหูหลับตาเทรดนะ ถ้าเราดูแนวโน้มเราพบว่ามันเริ่มเป็นขาลง เราก็จะ short นะครับ ก็คือจะ short แต่หลักการเทรดของผมเนี่ย เราก็จะไปเทรดกันที่ support and resistance เราจะมี support resistance คอย เช็คดูว่าราคาเนี่ยมันจะกลับไป test ที่ support and resistance แล้วก็เราก็จะ short ตาม เส้นนั้นนะ อ่ะสมมุติราคามาถึงนี่ละ มันทำ สัญญาณกลับตัว นะ ไม่ใช่หรอก เนี่ยตรงเนี้ย นะครับผมตี เส้น resistance ไว้ก่อนละ แล้วผมรอให้ราคาเนี่ย มาทำสัญญาณกลับตัวตรงนี้ตรงเส้นแนวต้านเนี่ย เพื่อ ทำการ short ให้สอดคล้องไปกับแนวโน้มหลักก็คือขาลง ผมจะ ไม่ซื้อสวนเด็ดขาด นะฮะ ผมจะรอให้ราคาเนี่ย มันกลับไปที่ แนวต้าน แล้วก็ทำสัญญาณกลับตัวอย่างตัวนี้เขาเรียกว่า shooting star เป็นสัญญาณกลับตัว ก็จะทำการ short short ก็เหมือนซื้อ ว่าราคามันจะลงต่อ ผมทำการ short ตรงนี้นะซึ่ง มีโอกาสที่จะ ชนะในการเทรด มากขึ้นเพราะว่า แนวโน้มหลักมันเป็นขาลง ซึ่งดู potential เมื่อเรามาย้อนดูเนี่ย มันไปได้ไกลเลย ถ้าเราเทรดอย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่ามันมีโอกาสที่จะ ทำการเทรดให้ สัมพันธ์กับแนวโน้มเนี่ยเรื่อยๆ เนี่ยผม เอา short ลงไป short ลงไปมันก็เกิดเส้นแนว รับแนวต้านใหม่เกิดขึ้น เนี่ยเราหาจังหวะ short ได้เรื่อยๆ อ่ะสมมติเนี่ย เกิดเส้นแนว แนวรับใหม่ พอมันทะลุลงมาผมรอให้มัน ราคานี้มันเด้งขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน แล้วมันเด้งลง โอกาสชนะมากกว่าถ้าเทรดตามเทรนด์ ถามว่าเทรดสวนเทรนด์ได้ไหม มันก็ได้ แต่มันได้นิดเดียวอะ อย่างเงี้ยเป็นต้น สมมติเทรดสวนเทรนด์ขึ้นไปได้ ได้แค่เนี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สมมุติเทรด ตามเทรนด์ ถ้าเข้าทางนะฮะ ปล่อยไหล รอจนกว่าราคาเนี่ย มันจะขึ้นไปเหนือ อี เอ็ม อี เอ็ม เอ เนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน forex สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมเล่น leverage หนึ่งต่อสิบ นี่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้น ความสำคัญ ก็คือ นะฮะ จับเทรนด์ให้ได้ แล้วก็เทรดตามเทรนด์ นั่นแหละครับคือ key หลักในการสอนวันนี้ สำหรับ คนที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมผมมี ดี วี ดี นะครับที่เว็บไซต์นะครับก็ซื้อหากันได้ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ มีคอร์สด้วย ที่จะสอนลงรายละเอียด ในเรื่องของการดูกราฟเทคนิคแล้วก็ Price Action มันสามารถเอาไปใช้ในการเทรด หุ้นก็ได้เทรด forex ก็ได้ ตัวอย่างนี้จะเป็น forex มากหน่อยเพราะว่ามันจะ มีการ พลิกตัวให้เห็นบ่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็อยากให้ลองไปฝึกดูฝึกเทรดนะครับสวัสดีครับ